ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะ ปลมไร วินน้ำเกลือได้บ่ เป็นไง
ฮะ
วินน้ำเกลือได้บ่ ปลมไร
บิจ้า
มาเจียงยิงพระเจ้าต้มน้ำ เจ้าจนมาเรียน เรียนที่ไหน
ครับผม สวัสดีครับ พี่น้องครับ พ้อกับเฮานะครับ ช่องช้างแห่งานครับผม ตอนนี้มาฮอดบ้านแล้วครับนี่ ถอยแซงเลยบ่ เอา สวัสดีครับ มาดูลีลานะครับ เบิ่งลีลาการลงของทองคำครับผม เบิ่งครับ เบิ่ง งานเทรียซาละบอ เฮ้ย จีทู ทูดุงเนาทู เอา ลงแล้วลูก ลงแล้ว เอา โอเค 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 เกาะอยู่เลย ตะเล่นบืนเลย เอา เกาะอยู่เลย โอ้ สุดยอดครับ โอ้ ผายลมออกแล้วครับ เอา ที่เล่นยิงยิงเบปลอจูทาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เบปลอทางปลอเด้อ เบมัดทางปลอ อันนั้นเป็นเป็ดลักเนื้อกินเป็ด นางปลอ เบจางปลอเด้อ เอ๊ะ จีมุดจี นางเกาใหญ่ เกาจุขัวเลย ใส่นรถจุขัวเลย เดี๋ยวรอ บ้าจีบีโบ อ่ะ ผีป่าผีเขาจูลูกภาคเหนือภาคใต้ที่ชูนในเจียงจูก็เชิญเด้อ ลบโซะลบแซมองเด้อ ลบโซะลบแซมองเด้อ เอา กอง กอง กองนี่ กอง กองนี่ โอเค จะเงียบจะเงิมเด้อ แบบบืนปลอเซาะเด้อ เด้อ พญาคชสารนี่ อยู่ตะดุงตะลึงแล้วเด้อ เทพผู้ดูแลพญาคชสาร สะแนตะดุงตะลึงแล้วก็รับรองแล้วเด้อ นี่คือพิธีรับนะครับ พิธีรับ รับรองแล้วเด้อ ค้ำคูณจะแงดจะงามเด้อ ฤกษ์งามยามดีตัวเอ้ย นังจะสู่ขวัญกะยาละวาย นะแม่เอ้ย เอานะ เอฟลาย เอานะแม่สัตว์อ่อนยองนำเลย อ่อน เท อ่อนกุยเท่า อ่อนกุยเท่า อ่อนกุยเท่าสัตว์ เฮ้ย ขี้เอ้ย เอาเอาจะเล่าอ่อนน่ะเนาะ แม่นะแม่ ละออละหันเนาะ จะเล่าเซอตะกวางเซอมอ อันเอาสัตว์ทางกระดอบ อียะตวง ตวงนะคลังแท้เยอะ ดะแซงกวาบซอยอ่อนกุยเท่าสัตว์ กวาบตะนูไออ่อนกุยเท่าสัตว์ นา ตะนูไอทางกระดอบกว่านาหอย เอาแม่ยีสัตว์กี่ กี่ หน่วยนาง ว้าวแน่ หู ดิ่งตวงมาละวายเด้เนาะ ค้ำคูณจะแงดจะงามเด้อ ตะดุงตะลึงแล้วเด้อ สะแน่ จะแงดจะงามเด้อ อ่อนอายุมั่นขวัญยืนเด้อ ตะปะซะ อันนี้เป็นความเชื่อนะครับ ของเราชาวกวยนะครับ ปอนึกติดเลน ปอ นี่ครับ อันนี้เป็นความเชื่อ สั่นละ เดี๋ยวก็สักพักนะครับ ให้ลงอยู่สักพักก็คงจะเดินทางต่อนะครับ ไปที่หมู่บ้าน 20 หลังครับผม ให้อยู่ดีมีสุขนะ ก็ใจซอยกันเนี่ยนะ ซอยจีเต็มที่เลย จะแงดจะงามตะดุงรับรองไอ้เราเด้อ ผีป่าผีเขา เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าหนองของบึงที่จูนจูกะ ลบโซลบแซมองเด้อสะแน่ สะแน่เทงอยู่รับรองไอ้เราได้สะแน่ เราเดิมก็อาเจียงกะเหรี่ยง อาเจียงพม่า สะแน่จะก็อาเจียงเสียม อาเจียง โอ้ จะก็อาเจียงกวย แล้วเด้อสะแน่ อันค้ำคูณจะแงดจะงามเด้อ อายุมั่นขวัญยืนเด้อ เอา ปอบลองออนหมู่กวยเฒ่าด้วย เนาะ ซอย เนาะ เทรงดุงเทรงลึง อาเจียงอายุ 31 เนาะไหม เฮาะขน้อยตั้ง 40 แล้ว อาเจียงโคตรขน้อย ซอย ออนอาแม่เอ้ย ซอยยองเนาเลย เอา ซอย แต่พอโซพอแซ่ ตู้เฮ้ย ฤกษ์งามยามดี บอยฤกษ์ เจ้าว่า อาทิพจน์ ฤกษ์งามยามดีตอนหน้าตู้เฮ้ย น้องจะสู่ขวัญกะยาละไว้ ไงแน่ อ่อนงอยยองไงแน่ ไงกลอยตู้เฮ้ย แต่ก่อนเจ้าจังนางจู ในตะไมทืน ตั้งเทื่อเนาะ บรรณาบรรณายเชิญเด้อ จุจาจังหวัดนังกอนนังเจ้า อุดมสมพรนังกอนนังเจ้า อันกัดโชคกัดลาภ อันกัดความสุขความเจริญได้ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงเด้อ ค้ำคูณจะแงดจะงามเด้อ
ทองคำบ่
พระเทรนมังมีสีสุขเด้อ งอยแล้วงอยตื่น จ้าแล้วจ้าตื่นนะเนาะ จานไปใช้จานไปชูนเด้อ ไงกลอยตัวเอ้ย ฤกษ์งามยามออจากน้องจูเซน ปลอลีอันจ้าทืน น้องสู่ขวัญกะยาละไว้ทืน
เกียวยายสุข
นี่ครับ มาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับ นี่ได้นุ่งผ้าไหมแล้ว ผ้าขาวม้าไหม โสร่งไหมนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะเดินทางต่อเนาะ อันค้ำคูณจะแงดจะงาม
พื้น
บ้านเฮาละเด้อ บัดนี้ฟังให้ออก
ไอ้กลอขนมมันนั่งภาษานี่ ไอ้สื่อสารขนมเป็นดิ่งเรื่อง แม่เจียงเสียมเนี่ย เจียงกะเลียงเนาะ <laughs> ห้อยซะเลย ห้อย เป็ด เป็ด ไป ก็รอบพร้อมเลย ที่สุกลางนี่จะกลัวตุบันเนกับบันสัตว์บ่กลัวนี่ หายมาตึงอยู่
เดี๋ยวกลัวเดลบ่เดลบ่จะไหนดูเดล
เดี๋ยวก็สักพักนะครับ ก็คงจะ รอฤกษ์งามยามดีก็ค่อย งาแอเจียงมุดประกอบ มุดประกำซะหาเนาะ อันนี้ก็ถือว่าพิธีต้อนรับ
ใส่ยางเลย ใส่ยางใส่เลย
พิธีต้อนรับหรือรับขวัญนะครับ ก็โอเค กินสายยางบ่ทันเป็นเด้ บ่ เทเนาะเซอขยังคลัง อลัดจนพอ โอ้ มางอเยอะ ขึ้นรถเลย บ่ยากดอก ขึ้นรถ ขึ้นเรือง่าย จอดรถก็ง่าย เนาจีแฮบุญประจำคือนอนเอาไป ก็เรียบร้อยครับ นะ บุญหัวลองเอ้ยเจียงนี่ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ติดตามนะครับ ช่องช้างแห่งาน ทีมงานหนุ่มเสกครับผม ตอนนี้ก็ได้ส่งพลายทองคำครับ มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ได้อยู่นี่นะครับ จะต้องไปที่หมู่บ้านที่ 20 หลังนะครับ ก็คงจะส่งควาญเลนนะครับ ไปถึงเรียบร้อยแล้วก็จะกลับบ้านนะครับ วันนี้มีหลายเจ้าหลายที่นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องช้างแห่งาน ทีมงานหนุ่มเสกด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม